พี่น้องพามาเลาะทุ่งนาต้นดอกขะยอมทางพี่น้องเบิ่ง เต็มต้นอาญะพุ้น บานแล้วทั่วท้องนา ต้นเดือนกุมภานะพี่น้อง ดอกขะยอม โอ้ย ต้นนี้บ่สูงปานใด ดอกกะดกกากซากเลยจุ่มพี่นะครับ อันนี้เป็นทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮา ก็เหลือหน่อยแล้ว ต้นขะยอมบ้านเฮานี่นะครับ ต้นนี้ก็บ่สูงปานใดดอกพี่น้องพี่ นี่ ตะกี้เนาะ พากันเอาอันด้ายมาห้อยเนาะ เอาเข็มมาห้อย หอมว่าซั่นเด้อครับ นี่รอนี่ ดอกเพิ่นสิบานตรงช่วงเช้าๆ เนาะ นี่เห็นบ่ครับ นี่ ยามเช้าก็มาบ่ทันอีกละ นี่ หอมพี่น้อง หอม เอ้ย หอมห่วยๆ แฮ่งแต่ลมๆ แน่เนาะ ว่าซั่นในนี่ ยามกลางคืนลมๆ พี่น้อง นี่ พี่ เห็นบ่ครับ หอมแบบธรรมชาติ พี่น้อง อีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่งนะ พาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ นี่ต้นหนึ่งใกล้ๆ ต้นนี้ก็ดกว่าซั่นพี่ครับ นะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา แดดลมลมตกแล้วครับนี่ เนาะครับ ต้นนี้ก็ดอกดกว่าซั่นครับพี่น้องนี่ โอ้ มีออกหงอนพร้อมเลย ต้นนี้คือออกหงอนพร้อมเนาะ หงอนก็ออกพร้อม พี่น้องต้นนี้ อุ่นดอกว่าซั่นคือกันเนาะครับนี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหลายๆ ต้นเนาะพี่น้อง กำลังสิบานทั่วทุ่งไร่ทุ่งนาเลยครับ เอ้า หงอนเพิ่นก็คือออกพร้อมกัน ปกติต้องอันดอกออกแล้วจั่งหงอนออก อันนี้ออกพร้อมกันเลยครับนี่ หงอนก็คือมันสิเป็นในเป็นเม็ดไหมครับนี่ เนี่ย อันนี้สามารถเจริญขยายพันธุ์ได้นะครับนี่ นี่ก็ดอกบานว่าซั่นละครับนี่ นี่ครับพี่น้องนี่ หอมหอม เนาะครับ นี่ส่วนหนึ่ง สมัยเป็นเด็กน้อยนี่สิ อันพากันเอามาห้อย <coughs> ห้อยใต้ต้นนะพี่น้องพี่ <coughs> โอ้ย ปาด บานว่าซั่นเนาะพุ่น พี่น้องมันใกล้ๆ พุ่นน่ะ เอ้ย ตั้งมาสุดปลายเลยครับ นี่ดอกบริเวณ หอมแฮง หอมจนจุกแล้วพี่น้อง หอมแบบธรรมชาติเนาะ โอ้ย นี่พี่น้องสิครับเนี่ย นี่เนาะครับ แต่ละต้นว่าซั่นเด้พี่น้อง แต่ละต้นเนาะ อันนี้ก็ทุ่งไฮ่ทุ่งนาแถวบ้านเฮานี่แหละครับ อันเขาเจ้าส่วนมากขายให้แล้วไปอยู่ในอันบ้านคนรวยๆ บ้านจัดสรรบ้านหยังจั่งซี้เนาะครับเนาะ จนว่าทุ่งนาก็บ่ค่อยมีปานใดแล้วล่ะ อาจจะหายากแน่เนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกต้นอื่นๆ เนาะ มันมีหลายต้นอยู่ดอกครับ ปรากฏว่าเห็นขาวโพลนอยู่ทั่วทุ่งนาพู้นแหล้วเนาะครับเนาะ ไป เอาไปต้นอื่นอีกเนาะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งเนาะครับ อยู่ในบ้านมาดามอ้อเนาะครับนี่ อันนี้ก็สิเป็นทุ่งนาล่ะครับ แต่ว่าเพิ่นย้ายออกมาอยู่นะครับ ก็เลยสิมีต้นนี้ขะยอมอยู่เนาะครับ อันนี้อยู่นอกรั้วเพิ่นเนาะครับ แต่ว่า โอ้ย พอดีเลยครับ เราบ่ต้องหาซื้อยากคือในเมืองแล้วนะพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่ หอมกรุบ เฝ้าบ้าน ดอกนี้ต้นนี้กะดกคือกันพี่น้องพี่เนาะครับ ต้นนี้กะดกพี่ โอ้ย ดอกว่าซั่นเพิ่นครับ มายุ่มมาย่วยอยู่เนาะครับ นี่บรรยากาศช่วงต้นเดือนกุมภา ต้นหยังจั่งซี้แหละเนาะครับ ดอกขะยอมบ้านเฮากับดอกจานนี่สิมาใกล้เคียงกันครับ ต้นนี้ เอ็นลงมาจะจุ่มพุ่น ดีเลยเนาะ เพิ่นบ่ต้องซื้อยาก เพราะว่าเพิ่นอยู่ อันต้นเพิ่นอยู่นอกทุ่งอยู่แล้วแหม ย้ายมาอยู่นอกทุ่งก็เลยได้ต้นนี้ไปโดยปริยายเลยครับ ดีเลยนี่ เห็นบ่ ขะยอม เพิ่นบ่ได้เอาออกนะ เพิ่นจ่งไว้ ซื้อแพงเด้เนาะ เขาซื้อกันไปอยู่ในบ้านในกรุงเทพฯ ในหม่องในเมืองเนาะครับ เห็นบ่ พี่น้องพี่ บาน เพอเวอร์ เพอเวอร์ หอมว่าซั่น กรุบถีบเลยเนาะครับ ไปหาเบิ่งต้นอื่นอีกมีบ่ครับ เก็บภาพแต่ละต้นมาให้เบิ่งนะพี่น้องว่า ความดกความหยังนี่ แต่บางอันเนี่ย บางต้นเนาะ บางหม่องเป็นแล้วเด้เนาะ เป็นตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่แล้วพุ้นแหม อันนี้เป็นพร้อมกันช่วงนี้เนาะครับนี่ พี่น้อง ทางนี้ก็มีอีกต้นหนึ่งเนาะครับนี่ อันนี้อาจสิสูงแน่ พุ้นน่ะ สูงคัก โอ้ แต่ว่ากะดอกกะหลายคือกันครับนี่ ดอกขะยอมงามแฮงเนาะ เบิ่ง พุ้นทางพุ้นมีอีกต้นหนึ่งในทางพุ้น โอ้ มันกำลังพร้อมกันมนุษย์ กำลังบานพร้อมกัน
อยากได้กลิ่นหอมแม่ บ่ทันได้กลิ่นหอม
เออ บ่ทันได้ จมูกบ่ทันได้กินอยู่ติ เนาะครับพี่น้อง อันนี้ตรง ทางพุ้นก็มีอีกพุ้นครับ พุ้น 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 เห็นบ่ พุ้นครับ พุ้น พุ้นต้นหนึ่งพุ้น พี่น้อง นี่ต้นหนึ่งก็สิเป็นอันอยู่ยามพ่อใหญ่เฮาเนาะครับนี่ ต้นนี้ก็เป็นต้นดั้งเดิมตั้งแต่ตะปุดตะปูแล้วครับนี่ นี่ครับ เป็นอีกต้นหนึ่งครับนี่ทางนี้ ต้นนี้ก็อายุหลายเติบแล้วครับนี่ แต่ว่ายามมื้อเช้านี่สิเป็นภาพบรรยากาศที่ดอกแบบบานสะพรั่งกว่านี้เนาะครับพี่น้อง อันนี้เป็นช่วงเวลาแบบ ครับ พบตะเว็นตกดินแล้ว สิตกดินแล้วครับ เพิ่นก็เริ่มสิเหี่ยวลงเนาะ พุ้นละใกล้ๆ ช่วงเช้าๆ เนาะครับ ลุกบ่ทันพี่น้องเอ้ย ก็เลยได้ถ่ายยามจั่งซี้ล่ะเนาะ ให้เบิ่งเนาะครับเนาะพี่น้องนี่ เนี่ย ดอกเพิ่นก็สิประมาณนี้ ต้นนี้ต้นสูงพี่น้องนี่ อันนี้ความสูงเพิ่น เพิ่นน่ะสูงเด้ สูงทีหลีเลย ต้นเก่าต้นเดิมเนาะครับพี่น้อง เนาะ ไปเบิ่งมีทางพุ้นอีกบ่ครับพุ้น เนาะครับ ไป มีหลายต้นเลยครับพี่ กำลังบานพร้อมกันเลยนี่ นี่ครับพุ้นต้นหนึ่ง พุ้น พุ้นทางพุ้นเนาะครับพุ้น พุ้นกำลังบานคือกัน นี่ใต้ต้นนี่ก็แม่นครับนี่ นี่ ทางเทิงนี่ก็แม่น นี่ครับ กำลังสิเริ่มบาน ดอกกำลังสิเริ่มย่อยยำยำยางอยู่ครับพี่ ต้นสูงแฮงต้นนี้ครับ อันนี้เป็นต้นเก่าต้นเดิมนะครับ ตั้งแต่สมัยจำความได้เลยครับ ต้นนี้ก็ได้โดนนะครับ พี่ทางพี่กับพ้องพี่น้องพี่ เนี่ยครับ เนี่ยต้นนี้ครับ นี่ก็สูงคือกันครับนี่ หอมแฮงพี่น้อง พุ้นทางพุ้นก็แม่นพุ้น นี่ นี่ก็แม่นครับนี่เนาะ หอมว่าซั่นพี่น้องเอ้ย โอ้ย หอมจนจุก นี่เป็นสวนเวียง สวนเฟียงตะบุญครับนี่ ตะกี้มันเอิ้นโคกน้อยเนาะครับพี่น้อง โคกน้อย ดอกเพิ่น ดอกนี้ต้นนี้ขาว ขาวแบบขาวโพลนเลยครับ ดอกต้นนี้เนาะครับ นี่ บ่นี่ นะครับ อันนี้ก็สิหอมแบบ หอมแบบว่า จุกๆ อิ่มๆ นี่ครับ ดอกนี้ หาลางต้นก็สิเป็นแบบขาวเนาะครับ ขาวจังซี่แหละ หาลางต้นก็สิออกเหลืองๆ เนี่ย นี่นะ แปลกทางนี้ เพิ่นมีหงอนพร้อมนะครับนี่ ปกติเพิ่นเป็นดอกก่อนเนี่ย จั่งค่อยหงอนจั่งค่อยออก นี่พี่น้อง อ่ะ เก็บไปไว้ เก็บไปดมก่อน นี่ครับ เดี๋ยวเพิ่นสิหล่นถิ่มก่อนเนาะ เฮ้ย ครับพี่น้องพี่เนาะ นี่นะครับ บรรยากาศแบบบ้านๆ เฮาเนาะครับ ดอกขะยอม เดี๋ยวก็ว่าดอกจานอีกเด้อพี่น้องบัดนี้เนาะ นี่ เนี่ยครับ บรรยากาศยามกะแลงนะพี่น้องเนาะ จั่งใดคลิปนี้ก็ฝากรับชมวิถีชีวิตแบบไทบ้านเฮาเนี่ยเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากรับชมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ